เฮ้ยสแกนสแกนสแกนผมผมผม smoke ผม smoke ผม smoke เลน่าแดดข้างหลังข้างหลังตรงนั้นเลยตรงนั้นเลยข้างหน้าเลยสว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 ย
เออลิ้นเปี้ยเหรอเราอ่ะ เออ
ลิ้นไก่สั้นเหรอเออเป็นไก่ดีกว่า
ไก่นกแตก
เฮ้ย
เอ็ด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 
เอ้ย
แล้วเขานีออนมันวิ่งยัดนีออนมันวิ่งยัดพ่อ
น้อยฮัลโหลโลสกายนี่ โอ้ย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 แปลกๆ
เออนั่นแหละ
มาดิมาดิมาดิ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
thirty seconds left.
ตัวเจ็บอยู่พี่
One enemy remaining.
เฮ้ยเฮ้ย
นะครับวันนี้
เฮ้ย
ไม่รับ
แน่แน่มาแล้ว
สมองเลยนะสมองเลยนะ
อย่าพึ่ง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  อย่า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 
ขวาครับ
One enemy remaining.
อย่าอย่า
ขวาเลย
อย่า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 
มิดเยอะมิดเยอะมิดเยอะมิด
Spike down A. One enemy remaining.
อุ้ย
Enemy kill.
ใครติดตูด ระวังหลังให้เพราะผมอยู่แล้ว
โอ้ยแปดสิบห้า แปดห้าแปดห้า
ขอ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  เฮ้ย
ไปไปไป
ต้องต้องเข้านะกูกล้าตัวหนึ่งอ่ะ
เออผมโดนลันตัวนึง
แมนแพนโนแคสอ่ะ
เอ้า
เฮ้ยพี่โอ้โห
One enemy remaining. Last player standing.
ขวาเลย
Joke's over! You're dead!
เดี๋ยวอะไรล่ะขวาเลยใกล้ สวย
เออ
เออ ซ้ายมือเพื่อน
One enemy remaining.
เอ็ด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  อยู่ไหนไว้ตัว
ตัวนี้มันอยู่มิด
เออ
วู้ฮู้
โอ้โหลากเป้าทั้งที่แบบ
You will not kill my ally.
Thirty seconds left.
Three souls.
Seconds left. One enemy remaining.
Four dead.
ออกผมมันหลบแล้ว
I have the spike.
เมน
โอ้โห